แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มองว่าเอาละเอาอดีตวางทิ้งไว้แล้วแล้วมีความรู้สึกว่าเอาละฉันจะไปหาอนาคตแล้ว ก็จะตัดสินใจว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแต่ถ้าเราเชื่อว่าเราจะไปสร้างอะไรที่มันดีๆขึ้นในอนาคตเราเดินต่อ เราก็เดินออกจาก comfort zone ของเราไป มันอาจจะยากลำบากอย่างที่ว่าในช่วงแรกแต่ว่าในที่สุดแล้วพอมองย้อนกลับเนี่ยโอ้มัน proud to be มากว่าแบบ
แต่บางคนเสียดายนะพี่โจพี่โก้บางคนบอกว่าโอ้ไม่น่าเลยมีไหม ไม่น่าออกมาเลยแล้วทำไงอ่ะ
ก็แน่นอนคนที่อยู่ในกับอดีตไง
น่ะคือต้องตัดทิ้งไปเลย
แล้วก็ชีวิต ใช่แล้วไม่ถ้าคุณคิดอย่างนั้นชีวิตมันก็จะย้อนกลับไปสู่อดีตอีกแล้ว
วนเดิม
อะฮะ
มันก็จะวนลูปแล้ว
แหมแต่ในความเป็นจริงนะผลพวงในอดีตถึงแม้ว่ามันจะเป็นอดีตที่แบบไม่ไกลนะบางทีมันส่งผลถึงปัจจุบันของเราอะ
อืม
ก็จะให้ทำยังไงครับ
เช่น
เช่นแบบถ้า เมื่อวานยังมีหนี้วันนี้มันก็ยังมีอยู่
อ่ะก็อันนี้คือคุณแก้ไขอดีต
อะฮะ
มันไม่ได้เป็นเรื่องว่า อดีตมาทำให้คุณตัดสินใจอย่างไรแต่ตอนนี้สมมุติว่าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนผมเคยเป็นในอดีตผมรู้ว่าผมมีกองหนี้อยู่กองหนึ่ง
ครับ
ผมอยู่กับปัจจุบันแล้วผมบอกว่าเฮ้ยผมจะแก้ไขเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นผมก็ต้องไปแก้ไอ้กองหนี้กองเนี้ยว่าเอ๊ะผมจะจัดการกับมันยังไงแต่ผมจะไม่กลับไปนั่งคิดย้อนว่ามันมาได้ยังไง
อือฮึ อา ทำไมอา
เออเออคนชอบเป็นแบบนี้
ผมไม่คิดแล้วไง
อาใช่ๆ
รู้อย่างนี้ไม่น่ารูดไอ้นั่นดีกว่ารู้งี้ไม่น่าซื้อรถดีกว่าอันนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วจบแล้ว
อ่า ไม่มีประโยชน์
เอามูลนี่มาตั้งเลยแล้วก็ตั้งหลักเลยว่า
เออ
จะปลดมันยังไงวะ
ว่าเรา how ที่จะแก้ไขปัญหามันแต่ไม่ได้มานั่งฟูมฟายว่าแบบโอ้มันไม่น่าไปทำงี้เลยไม่น่าอย่างนั้นงี้มันไม่มีประโยชน์
ครับ อาโอเค อือฮึ
มองไปในอนาคตดีกว่า
ครับ
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งที่เคยทำผิดพลาดมาเมื่อครั้งอดีต จริงๆก็เอากลับมาใช้ในปัจจุบัน
อันนั้นมันเป็นบทเรียนไงฮะ
เออ
แต่ไม่ควรไปยึดอยู่กับมัน
อืม คือรักจะไม่มองเป็นข้อผิดพลาดนะแล้วมองเป็นประสบการณ์นะ
อ
อืม
ถึงแม้
า
ว่ามันจะเป็น
ครับ
ข้อผิดพลาดแต่เรามองว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเราถึงคิดได้แบบนี้
มันอาจจะมาหาว่าตอนนั้นมันผิดพลาดเพราะอะไรแล้วก็เอาวิธีการที่จะต้องทำนั่นแหละ
อืม ใช่
แล้วว่ามันขึ้นอยู่กับคนคิดบวกคิดลบมากกว่าเนอะ
มาแก้
ใช่
เออถ้าเกิดคิดลบก็จะโทษอย่างเดียว
ภาษาปัจจุบันเขาบอก positive thinking
เนอะ
อืมครับ
ก็คิดบวกถ้าเกิดวันนั้นเราไม่ล้มเหลววันนี้เราก็คงไม่ manage มาจัดการเรื่องการเงิน
ใช่ใช่
ไม่มีทางไม่มีทาง
แต่ช่างมัน ช่างมัน
อืม
จบกับเรื่องราวในอดีตกันไปมาเริ่มต้นว่าณ
เออ
ครับ
ปัจจุบัน เราอยู่ที่จุดไหน
หรืออย่างสมมุติว่าสำหรับน้องๆที่อาจจะเพิ่งเริ่มทำงาน
ครับ
ก็เราก็ยังไม่ได้อาจจะยังไม่ได้มีหนี้สินมากไม่มีอดีตที่ล้มเหลว
ไม่มีอดีตด้วยซ้ำ อะฮะ
แต่คำถามก็คือว่าผมก็เสนอแนะว่าเอาละ คุณไม่มีอดีตที่จะต้องมาทำให้คุณต้อง ทนทุกข์อะไรกับมันหรือว่าฟูมฟายอะไรกับมันแต่ว่าข้อแนะนำก็คือเฮ้ยถ้าคุณต้องการจะมองไปเป็นคนในอนาคตสังคมในอนาคตของคุณคุณก็ต้องมานั่งคิดแล้วสิว่าเอ๊ะแล้วเป้าหมายของคุณในชีวิตคุณเนี่ยคุณอยากเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมบางครั้งเนี่ย มันแปลกมนุษย์เราเนี่ยสังคมไทยเนี่ยเวลาพ่อแม่เราถามเราในอดีตหรือแบบเราไปเจอญาติโกโหติกาเขาชอบถามเรานะจะทำเป็นอะไรเป็น
งานเป็นยังไง
อืม
พยาบาล
บ้าง
อา
ไม่เขาจะถามว่า
อ่า
อยากเป็นอะไรโต
อยากเป็นอะไรโตขึ้น
อ่าอ่า
ขึ้นจะเป็นอะไรอา
มาแล้วอยากเป็นอะไร อย่างงู้นอย่างนี้อยากเป็นทหารเป็นตำรวจแล้วจริงๆบนชีวิตจริงๆของมนุษย์ทุกคนเนี่ยไอ้ที่พูดตอนเด็กกับไอ้ที่โตมาเนี่ยคนละเรื่องเท่านั้นน่ะ
เออใช่เออใช่ <laughs> ใช่ใช่
เพราะมันเป็นความ suddenly อ่ะก็คือเด็กเด็กอ่ะมันเห็นอะไรที่
อืม
ฮะ
มัน
ชอบ
ชอบมันก็บอกออกมาแต่มันไม่ได้มีอะไรที่มันอยู่ใน insight มันจริงๆหรอกแต่ว่ามันมาค้นหาตัวเองเมื่อมันโตว่ามันอยากเป็นอะไรในที่สุดมันหาอะไรที่ตัวเอง
อือฮึ ครับ
fit in ที่สุด และเหมาะที่สุดที่จะไปใช่ไหมแต่ผมว่ามันต้องเปลี่ยนทัศนคติเหมือนกันคือคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะต้องพ่อแม่เนี่ยอาจจะต้องสอนคนรุ่นใหม่ว่าแทนที่จะไปถามว่าโตขึ้นมาแล้วอยากจะเป็นอะไรถามใหม่ว่าโตขึ้นมาเนี่ยอยาก มีอิสรภาพทางการเงินระดับไหน
โอ้โห
โอ้โฮ
คือความหมายคือว่าคือถ้าพูดแบบภาษาสมัยก่อนคือว่าอยากรวยหรือเปล่า
ตอบยากมาก
อา
ใช่ไหมถ้าอยากรวยคำว่ารวยของพวกเธอเนี่ย
ครับ
คือเท่าไหร่
คือเท่าไหร่
เพราะแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีก
คือ ใช่คือผมคิดง่ายๆเนี่ยอย่างมันมีตารางของไอ้ในตำราpersonal finance เนี่ยการบริหารเงินส่วนบุคคลเนี่ยเขาบอกว่าลองคิดง่ายๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคุณทำงานกันมาเรื่อยจากสตาร์ทเงินเดือนตอนจบใหม่ๆสมัยนี้อาจจะหมื่นต้นๆ คุณก็ทำงานไต่เต้ามาเรื่อยๆเงินเดือนอาจจะ โซโซก็สูงสุดก่อนเกษียณอาจจะได้สักเอาว่าเกือบแสนสมมุตินะ สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จอาจจะขึ้นไปเรื่อยๆนะเป็นแสน2 แสน3 แสนเป็นผู้บริหารระดับสูงหรือมีธุรกิจของตัวเองร่ำรวยอะไรไปก็ตามในอนาคตเนี่ยแต่อันนั้นมันคือ career path แล้วก็สิ่งที่คุณจะเดินไปสู่ ชีวิตการทำงานแต่เคยถามตัวเองไหมว่าเฮ้ยตอนเราเกษียณเนี่ย เมื่อเราอายุ60ปีเนี่ยแต่ก่อนผมไม่เคยคิดนะแต่ผมอาจจะเริ่มใกล้แล้วนะผมไม่เคยคิด <laughs> เคยถามตัวเองไหมว่าหลังเกษียณ
ใกล้มาก
จะยังไง
เราจะมีชีวิตอยู่ยังไงวะ และเรื่องที่มันทำให้ผมเนี่ยสะดุดกับเรื่องนี้มากก็คือ
อืม
คุณพ่อผมเพิ่งเสียไป แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะคุณพ่อผมเนี่ยทั้งที่ท่านก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายแต่ท่านก็ดูมีความสุขกับชีวิตพอสมควร แล้วก็ท่านก็มีความสุขอยากไปไหนทำอะไรท่านก็ได้ทำซึ่งผมว่าคำว่าอิสรภาพทางการเงินในความหมายผมเนี่ยคืออย่างเงี้ย คือทำยังไงที่เราจะเมื่อเราแก่เฒ่าแล้วเราไม่เป็นภาระใครเราสามารถจะอยู่ได้ในสังคมแบบสบายๆ
อืม
แต่นี้พอคิดถึงเรื่องนี้มันก็ชวนคิดต่อใช่ไหมว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะมีเงินสักเท่าไหร่
อืม
อืมครับ
นะเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
นะสมมติผมบอกว่าเฮ้ยโดยไลฟ์สไตล์ผมชีวิตการดำเนินชีวิตของผมผมคิดว่าเอ๊ะเดือนหนึ่งสัก 30,000 40,000 ต่อเดือนอันนี้ต่อคนเลยนะสมมติเป็นนายรัชพล ในตอนอายุ60เนี่ย
คุณปู่รัชพล
สมมติว่าสัก 30,000 40,000 เนี่ยเราคงพออยู่ได้สบายๆนะ 30,000 40,000 นี่น้อยนะ ถ้ามองในแง่ไลฟ์สไตล์ปัจจุบันแต่ ผมมานั่งคูณตัวเลขดูว่าอ้าวถ้าเกิดผม60ผมใช้เงินเดือนละ 30,000 12 3 36ผมต้องใช้ปีละเท่าไหร่
360,000
360,000
360,000 ถ้าผมมีชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆจนผมตายสมมุติว่าดูอายุเฉลี่ยมนุษย์ปัจจุบันคนไทยก็บอกประมาณ80ผู้ชายผู้หญิงนี่
อ่า
โอ้โห
85อีก25ปี
โอ้โห
ปีละ 360,000 คูณ20คูณ25สำหรับผู้หญิงคิดเป็นเงินเท่าไหร่
เอาคูณ 20ก่อนคูณ20ก่อนได้6,400,000 6,800,000
ก็เท่ากับว่าก่อนที่จะถึงเกษียณคุณต้องมีเงิน6.8
ต้องมีเงิน
ล้าน
ก่อน60ต้องมีเงิน6.8 ล้านอันนี้ไม่รวมกับค่าเงินที่ต้องสูงขึ้นด้วยนะในอนาคต
ใช่ ไม่นับไอ้เงินเฟ้อนะ
นี่ อ๋อ
ใช่
คิดตัวเลขง่ายๆเลยนะ
อืม
ที
6,800,000
นี้
โอ้โห
ง่ายๆที่ผมชวนให้คิดก็คือว่าคำว่ามีอิสรภาพทางการเงินผมก็คือว่าเอาละคุณมองไปที่อายุ60นั่นแหละแล้วคุณคิดว่าคุณอยากจะใช้เงินเดือนเท่าไหร่
ครับ
แล้วคุณคูณตัวเลขต่อไปอย่างที่ผมว่าตามที่แต่ละคนอยากจะใช้เนี่ย
อ่าอ่า
ถ้าอยากมีเดือนละแสนก็คูณเข้าไปสิ อ้วกไหมล่ะครับ
อืม
แสนโอ้โหบ้านะ
เมื่อกี้เราที่30,000นะเท่ากับ6,800,000
ทีนี้คำถามมันก็ย้อนกลับมาว่าสามารถไหมล่ะ6.8 ล้านนะอายุสมมุติว่า 30,000 เท่าผมคุณสองคน ตอนนี้กำลังจะ40 นับไปอีก20ปี 20 ปี
ครับ ก็เท่ากับ อีก20 ปี
ต้องเก็บให้ได้
สามารถเก็บเงินได้6.8 ล้าน
6 ล้าน8
ไหม
ก็เก็บเดือนละ30,000ตัวเลขก็ย้อนกลับไปตัวเลขที่ โอ้โห เดือนละ30,000
เออนั่นสิ ตอนนี้ 5,000ยังเก็บไม่ได้
โอ้
คุณต้องเก็บเงินเดือนละ 30,000 เพื่อให้ได้6.8 ล้านด้วยระยะเวลาเท่ากันไม่คิดเงินเฟ้ออะไรเลยนะ
อ่า
เออ
ครับ
20 ปี
โอ้
คุณทำได้ไหมคำถามง่ายๆ
ไม่ต้องตายตอน80ได้ไหม
61ตายเลย <laughs> ขอ
ไม่นี่อันนี้เราม
ทุกทางฟังดูลำบากไงไม่รู้
องถึงผมก็เคยคิดมุมคุณว่าเฮ้ย จะไป
อยู่ไม่ถึงหรอกเออ
ตายอะไรตอนนั้นอยู่ไม่ถึงหรอกแต่นี่มันคือ
แล้วถ้าเกิดอยู่ถึงแล้ว
ใช่ไงนี่มันคือความจริงในชีวิต
อืม
ที่เราจะต้องเผชิญ แล้วนี่นับสมมุติว่าไปปลายทางคือเป้าหมายสุดท้ายตอนเกษียณอันนี้ล่นกลับมาว่าจาก60ไล่มาเรื่อยๆ จนอายุปัจจุบันเนี่ยในอนาคตมันจะเผชิญอะไรอีกตั้งเยอะตั้งแยะเช่น
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะต้องแต่งงานเดี๋ยวจะต้องส่งเสียลูกเดี๋ยวอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยระหว่างทางเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุทางเศรษฐกิจตกงานโดยไม่ทันตั้งใจ
อืมครับ อือฮึ
เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันใช้เงินทั้งนั้นแต่ถามว่ามันเคยมีใครมาบอกเราไหมว่าแล้วเราควรทำไงวะ มี
อืมครับ
ทุกวันนี้มีใครบอกคุณบ้างอ่ะ มี
เดี๋ยวค่อยมาบอกครั้งต่อไปเลยกันดีไหมว่าตกลงเนี่ยเราจะคำนวณอะไรยังไงเพราะว่าในหนังสือพี่โก้เนี่ยมีเหมือนตารางคำนวณให้เลยว่าถ้าเกิดคุณจะใช้กี่เดือนละเท่านี้หลังจาก 60ต้องอย่างนี้อย่างนี้นะฮะคราวหน้าเดี๋ยวละเอียดเลยดีกว่า
อืม อืม อืม
โอ้
วันนี้ขอบคุณพี่โก้มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ